สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่กล้องเอ่อกัดเป็นกล้องกัดเอ่อเพลงกระบากัดเสียงพร้อมกับเอ่อที่พินต้นฉบับและเธอต้นฉบับบางเยงเลยวันนี้
เออคือปลามาเลี้ยงลูกเหรอคะ
ฮะ
ยังไม่แล้ว
<laughs> วันนี้เรามาอัดเพลงกันเป็นเพลงไม่ของผมแต่เป็นเพลงของเป็นนูเล็ก
เออ
เออนี่คือตอนฉบับซึ่งทีนี้ที่เรกันเรกเริ่มเริ่มที่
อืม
อ่าอีรองแต่ชวนอ่าซึ่งพอรองเซตช่วงงานตอนฉบับฟัง
ผ่านไปสักประมาณหนึ่งปีเขาเพิ่งส่งดนตรีส่งเพลงมาให้ฟังซึ่งไม่ได้ฟังที่ซึ่งพี่บอกว่ายังอีหลอกเลยอ่ะ
อ่า
เพลงเอาอีแต่ของแล้วเสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งเปิดลองเปิดเล่ หยอกอู้ฮะเลยก็ลองกันที่ <laughs> ลูกรอ
เออนี่ก็ก็เลยมา
เออ
featuring กันอ่าแต่ว่าเพลงนี้ก็คือที่จริงกันฟังเลยเอ่อตอนไปเล่นนั่งเหล็กนู้นนู้นนะพอปีนู้นเหล็กกลางเรกได้ฟังเพลงนี้ปีนู้นเหล็กขึ้นมาบนรองบนโรงหนังตั้งโจตั้งแต่นั้นมาเลยซึ่งก็เลยเอามาทำอ่าวันนี้อยู่กับวงน้องเก้นนี่อาจารย์ชูวัฒน์วงนาครใช่ไหมอ่าต้องว่าวงสุราเลยนะยุขึ้นไปอยู่นู่นแล้ว
อืม อ่า
จะยากแล้ว เออเป็นเป็นคนอาเล่นดนตรีนะครับเพลงนี้แล้วก็เพลงก่อนหน้านี้กับเพลงใกล้เช้าไอ้นี่คนนี้คนนี้ก็เป็นคนตั้มกันอ่านี่เพลงใกล้เช้ากันนะ
ไอโจนาอะไรดักทีที
อ่า ผูกจุกน่ารักเลย น่ารักน่ารักเดี๋ยวรอเลยรอเลย
ใช่ไปแล้ว
ทรอมนะนักร้องทรอมอยู่
รอหน่อยนะ ไม่นานอีลบ จะไปก
เอาจริงตอนเอาจริงตอนตอนฉบับจริงไหมนี่
ได้แล้ว นี่ฟังต้นฉบับมาเลย
ตึงตอนฉบับมันไกล
ไป นู่นแหละกากะ หอมแกงไตปลา แกงคั่วพี่เหรอไม่หรอ
ตัวเอว
ไม่เหรอ มันพิษเลย
เล่นไม่เลยเดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
รอติดตามนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือแบบมันรู้สึกดีใจนะเพลงตัวเองซึ่งคนอื่นเอาไปลองนี่มันภูมิใจอ่ะเย้
เอออย่าโก้โลก็เลยมา
ป่านนี้ แม่ทำอะไร กินข้าวแล้วไหม อาบน้ำหรือยัง ลมพัดพลา